สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ
คะ
ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ คะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ คะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ คะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ คะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ คะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ คะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ คะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะคะ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะ คะ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้อมคู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ วันนี้ด้อมคู่คือแบบ
สวัสดีครับ
แตกแตนมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
ขอบคุณจากใจนะครับ
ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ตลอดไปและตลอดปีนะครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากเจอทุกคนเลย